สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สั่งปิดหมู่บ้านหลังเจอคลัสเตอร์งานแต่ง เมื่อวันที่ 19 มกราคมมีรายงานว่าจังหวัดมุกดาหาร รายงานสถานการณ์การกระจายของโควิด-19 จากการตรวจหาโควิด-19 ทางห้องปฏิบัติการโรงพยาบาลมุกดาหารของผู้มีอาการเข้าเกณฑ์ต้องสงสัยหรือ PUI ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ การเฝ้าระวังเชิงรุกในชุมชน พบมีผู้ติดรายใหม่ 41 ราย อำเภอเมือง 17 ราย นิคมคำสร้อย 2 ราย คำชะอี 15 ราย หว้านใหญ่ 5 ราย และอำเภอดงหลวง 2 ราย สำหรับอำเภอดงหลวงพบผู้ติดโควิด-19 เป็นคลัสเตอร์ใหม่ มีผู้ติด 14 ราย จากงานแต่งบ้านน้ำบ่อ ตำบลหนองบัว โดยพบผู้ติดรายแรกเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2565 และกลุ่มงานควบคุมจังหวัดมุกดาหารดำเนินการสอบสวนและควบคุม จนถึงวันที่ 30 มกราคม 2565 และกักตัวกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูง 111 คน 75 หลังคาเรือน นายชาคริต ชุมจันทร์ นายอำเภอดงหลวงเปิดเผยว่า จากสถานการณ์โควิด-19 บ้านน้ำบ่อ ตำบลหนองบัว ตำบลดงหลวง ทางอำเภอดงหลวง โดยศูนย์ปฏิบัติการควบคุมตำบลหนองบัว และคณะกรรมการได้มีการประชุมวางมาตรการเพื่อป้องกัน ห้ามประชาชนพบปะรวมตัวกันในพื้นที่หนองบัว และมอบทาง อบต. หนองบัวร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ได้ตั้งด่านเพื่อควบคุมการเข้าออกของประชาชนในบ้านน้ำบ่อ และทำการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวตำบลหนองบัวรับทราบ และทางคณะกรรมการคุณภาพชีวิตและ อบต. หนองบัว ได้จัดถุงยังชีพช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับผลกระทบ และได้รับความช่วยเหลือในกรณีนี้ ทั้งนี้บ้านน้ำบ่อ ตำบลหนองบัว อำเภอดงหลวง ได้มีมติกำหนดมาตรการเพื่อควบคุมกรณีงานแต่งงานบ้านน้ำบ่อดังนี้ 1. ปิดทางเข้าออกหมู่บ้านน้ำบ่อ เพื่อคัดกรองคนเข้าออกหมู่บ้าน 2. จัดทีมประเมินผู้กักตัวอย่างมีคุณภาพ โดยติดป้ายหลังคาเรือนผู้กักตัวทุกหลังคาเรือน 3. งดกิจกรรมรวมตัวทุกอย่างในตำบล รวมทั้งงานบุญถึงสิ้นเดือนมกราคม 2565 งดตลาดนัด 1 สัปดาห์ 4. เร่งรับวัคซีนให้ครอบคลุมและเข็มกระตุ้นเข็ม 3 และ 4 5. นำกองทุน พชอ. ดงหลวง จัดซื้อน้ำและอาหารดูแลประชาชนตลอดระยะเวลากักตัว และทีมปฏิบัติการควบคุม CDCU ออกคัดกรองและเก็บส่งตรวจผู้สัมผัสเสี่ยงผู้ติดโควิด-19 กรณีงานแต่งบ้านน้ำบ่อด้วย ATK อีกจำนวน 40 ราย ผลบวก 2 รายส่งตรวจด้วย PCR รอผลอีกจำนวน 86 ราย จากรายงานกลุ่มงานควบคุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร ระบุว่าคลัสเตอร์งานแต่งบ้านน้ำบ่อ อำเภอดงหลวง มีผู้ติดซึ่งเป็นน้องชายเจ้าสาวเดินทางมาร่วมงานแต่งจากอำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2565 ตรวจพบโควิด-19 และตรวจพบโควิด-19 เจ้าบ่าวเจ้าสาวและญาติในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามคลัสเตอร์งานแต่งมุกดาหารกักตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 111 คน 75 หลังคาเรือน สังเกตอาการตนเองกันด้วยนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ขอบคุณครับ